นี่คือโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์สายทำงานที่สุด ดีไซน์เรียบๆแต่ครบเครื่องสำหรับทุกการทำงานกับ Lenovo ThinkPad P14s Gen 6 รองรับการใช้งาน AI ด้วย Windows 11 Pro รองรับการใช้งานกับ Copilot Plus PC ได้ พร้อม CPU AMD Ryzen AI Pro 300 Series แรงรองรับ AI สูงถึงระดับ 50 TOPS ระบบความปลอดภัยขั้นสูงการันตีรองรับโปรแกรมเฉพาะทาง CAD/CAM พร้อมการันตีจากทาง ISV ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Lenovo ThinkPad P Series แข็งแรงทนทานด้วยวัสดุตัวเครื่องแบบแมกนีเซียมรีไซเคิลสูงถึง 90%ผ่านการทดสอบทางการทหารใช้งานได้เต็มที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของความทนทานจะออกงานภายนอก หรือใช้งานในออฟฟิศก็หายห่วงพกพาสะดวกด้วยน้ำหนักตัวเครื่องเพียง 1.39 กิโลกรัมกับจอภาพ 14 นิ้ว พกพาใช้งานสะดวกความละเอียดหน้าจอที่มีให้เลือกสูงถึงระดับ 2.8K แบบ OLED การันตี 100% DCI P3 เหมาะสำหรับทำงานกราฟิกยิ่งนัก แรมสามารถใส่ได้สูงสุดถึง 96 กิก SSD สูงสุดที่2 TB คีย์บอร์ดที่ออกแบบให้พิมพ์ได้สะดวก พอร์ตครบสำหรับสายทำงานในราคาเริ่มต้นเพียง 43,900 บาท เป็น Mobile Workstation ที่ครบเครื่องทั้งการพกพา ความทนทาน ความปลอดภัย การันตีใช้งาน AI ได้สำหรับทำงานในออฟฟิศหรือจะ onsite ข้างนอกก็เหมาะไปหมดเลย